วันก่อนน้องพลกับน้องกาย ฝังวันฝนตกก็รีบ สงสัยฝังตื้นเกินไป เอาปกไว้หาน้อง ถุงปูนอะ เออน่ะโกยดินใส่น่ะ หินมัน
หินเนี่ยที่ดินเนี่ย
ใช่นะกลัวหมามันมาค่อย กลัวเพื่อน วันก่อนฝนตกด้วย ค่ำแล้วด้วย น้องพลก็รีบ ไปทำงาน เขาใช้อาวุธแบบจ้างไง เอาแหลวหมด เอาหักหมด <laughs> คือเราอ่อนหัดเนี่ยการพ่องกะ <laughs> ไป เอามาเท <laughs> สองคนอาหลาน เอากับตึงมาข้ามนะ แล้วมันก็ฟังไปเนี่ยกะ
รถหนีคนอ่ะ
เออ มันตายคนเดียวมาอาการมันเหมือนป้าเลย แล้วเป็นโรคไตเหมือนกัน มันฮับเคราะห์แทนแม่มันน่ะ ดีเนาะ ดินอยู่ใกล้เนาะ
พวกอ่ะ
เออ
ไม้มันเก่า ไม้เก่าแล้วก็แตก
ต้องเปลี่ยนใหม่
เสียใส่อยู่นี่เลย
<laughs> เออ เออ
หลังปวก
ข้อวันนั้นฝนตกอ่ะ เป็นขี้เปอะกันตึงอาตึงหลาน